ผมไม่ได้ปล้นครับผมไม่ได้ปล้นครับผมไม่ได้ปล้นผมไม่ได้ปล้น
ชูมือขึ้น
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มือขึ้นแล้ว
เป็นป้าเต็นอยากเป็นป้าเต็น
อยากเป็นหลวงพ่ออยากเป็นหลวง
คนน้ำใครดิ
เอาปืนในปืน
แบบนี้ลองเป็นคนแอบกันบ้างไหมแบบใช้คนอะใช้ร่างคนแอบ
เออได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
มันหมอบได้เหรอ
ไม่ได้
หมอบไม่ได้
หมอบไม่ได้นี่แหละข้อเสีย
หาที่เนียน
ๆเป็นคนดีกว่ามาเป็นคน
ลองสักตาไหม
เออลองเป็นคนเออลองดูเป็นคนห้ามแปลงร่างห้ามแปลงร่าง
ห้ามแปลงร่างนะ
ห้ามแปลงร่างนะ
ใครแปลงร่าง
เออฟันบนผูขอให้ฟันบนผู
ขอให้ฟันบนผูขอให้ฟันบนผู
ตามมาทำไมคุณเป็นใครครับ
ทำไมมันชื่อบีกิโตบีกิโตบีกิโตขึ้นเรื่อยๆ
บีกิโตเจอคนเดียวเลย
ถึง
ไอ้ตำรวจที่เนียนมาก
มึงไม่ได้อยู่ในสายตากูตอนนี้มึงอยู่ไหนวะ
จะมีใครหาเราเจอไหมนะ
อย่าให้เจอนะจะยัดระเบิดใส่หน้า
ฟันบนก็ผูดี
ใครแปลงร่างมอบนะครับใครแปลงร่างมอบนะครับ
คุณตำรวจเดี๋ยวโอ้ผมแปลงร่างไม่ได้นะถ้าผมแปลงร่างได้ผมหนีคุณตำรวจแล้วโอ้ยคุณตำรวจเดี๋ยวก่อน
เราสองคนว่ะ
คุณตำรวจเราแบบหนึ่งสองให้ผมหนีสัก
ไม่ได้ทำอะไร
ให้ผมหนีสัก5 วิได้ไหม5 วิ5 วิโอ้ยสองคน
เรียบ
ร้อยเหลือคนเดียวอ่ะ
แถวธนาคาร
เวฟเหลือเวฟ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
โฟกมาหาพี่เลย
คุณเวฟไปไหน
พี่ว่าพี่รู้แล้วพี่ว่าพี่รู้แล้วเวฟมาซ่อนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
ถามจริง
โฟโดดน้ำลงไปหาดิโดดน้ำลงไปหาดิ
มันโดดลงไปได้ที่ไหน
เฮ้ยลงน้ำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยขอดูก่อนอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าขอดูก่อน
บอกเลยนะว่าเราอยู่ในอาคาร
เฮ้ยอาคาร
อาคารกี่หลัง
ไม่ใช่วันพุธแน่นอนต้องเป็น
ไม่ใช่พุธพฤหัสไม่ใช่มีคนเดินผ่านเลยแต่มองไม่เห็น
เดี๋ยวดักตรงนี้ให้เดี๋ยวดักตรงนี้ให้
ผ่านแบบใกล้ชิด
ใกล้ชิดเลยเหรอประตูเปล่าช่วยกดซีนะครับเอาแล้วตำรวจเต็มธนาคารเลย คนยากแล้วแหละโจร
โจรคนเดียว
อะไร
ถามจริง
ใครใช้แมงมุมอ่ะ
ถามจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อย่า
อย่าเพิ่งยิง
ไม่
ยิง
คุยกันก่อน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งยิงโอ้
ผมไม่ได้ปล้นครับผมไม่ได้ปล้นครับผมไม่ได้ปล้นผมไม่ได้ปล้น
ชูมือขึ้น
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มือขึ้นแล้วหมุน
หยุดหยุดหยุด
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
หมดแล้วหมดแล้วยอมแล้วเล่นละ10เล่นละ10เฮ้ย
จับตัวเรียบร้อยกุมตัวจับกุมตัวได้แล้ว
ตำรวจโคตรเถื่อน
มา
ใครเนี่ยใครเนี่ยพูดก่อยเนี่ยใครเนี่ย
พูดก่อยพูดก่อย
เฮ้ยใครวะเนี่ยอยู่กับใครวะเนี่ย
ไม่คุยกับเราอ่ะ
สองทีมต้องปล่อยทีมไปแล้วสองทีมต้องปล่อยทีมมีคนไปแล้ว
สองดีมไอ้ดีมเราจะไม่ฆ่ากันเพราะเราคือดีมไงดีม
ตอนนี้เนียนเหรอตอนนี้ไม่น่าเนียน
ไม่มีความเนียนเลย
ใครเดินมาแล้วอ่ะ
น่าจะตาย
อ่ะตรงนี้หวังว่าจะเนียนนะ
ขึ้นแล้วมุนมุนชูมือ
ขึ้นไปมาทาง
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหตกใจ
หนีสองคนนั้นหนีสองคนนั้นหนี
เฮ้ยมีคน
เสียวเสียว
หนีหนีหนีเร็วหนี
หนีไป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 มาแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีอะไรค่อยคุยกันอย่าเพิ่ง
มีอะไรคุยกัน
ทำไมมาคนเดียวเนี่ยตำรวจ
อย่าเพิ่งมีอะไรค่อยคุยกัน
คนแปลงร่างเป็นคนแปลงร่าง
สวัสดีครับมาเดินเล่นครับมาเดินเล่นครับ
อย่า
ไม่ใช่ลูกเสือก็บอกไปอะไรวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนู่นอยู่ทางนู้นมีตัวนึงไปเลย
อะไรพี่รู้เหรอพี่บีใช่ไหมเมื่อกี้
ขายเพื่อน
พี่บีเฮ้ย
เออโคตรขายอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
ขายถูกด้วยอ่ะดูดิ
ขายเพื่อนขายราคาเต็มด้วยเนี่ยคนเนี้ย
ผู้บริสุทธิ์ยา
นู่นนู่นไกลไกลไกลตำรวจ
อะไรเหลือใครเหลือแซลมอนกับเวฟซี่
มันเนียนเหรอว่าจะทำตัวแบบนี้
จริงเหรออ๋อนั่นเวฟซี่เหรอ
เฮ้ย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 อย่าขยับหยุดอย่าขยับหยุดอย่าขยับหยุดจ้าขอตัวขอตัวไปก่อนขอตัวเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดได้เออมามา
ตายนี่ไง
หุ้ยด่านนี้โคตรเท่
อะไร
ยังหนาวเป็นคนหา4 คน
นี่ถ้าหาไม่เจอนี่คือแบบโคตรตาถั่วแบบไม่ได้แปลงร่างด้วยเป็นคนยืนทื่อๆ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
นี่ขิง
น่าหาว่ะ
น่าหาเหรออะไรวะ
แล้วก็มีเสียงอะไรก็ไม่รู้หึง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 
เยอะไหมเยอะไหม
คุณเวฟเป็นคนหาเหรอ
ใช่
ไม่สังเกตเว้ย
เฮ้ยจะบอกว่าผมเจอบั๊กนะไอ้บันไดอ่ะบันไดไม่ทะลุเข้าไปได้เลย
โคตรจับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเกิน
เฮ้ยเฮ้ยวองโคตรฮอต
อย่าไปใช้นะเพราะรู้สึกว่า
โคตรฮอต
มีร้อนมากมีร้อน
ไม่กระโดดไปไหน
ร้อนเลยเหรอตอนเนี้ย
เฮ้ย
จริงเหรอหิมะเต็มเลยร้อนไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 แปลงเอ้าหาย
เป็นไข้ปะเนี่ย
เอ้าเอ้า
เป็นไข้ปะเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยทำไมบียังรอดอยู่อีกอ่ะขนาดเป็นคน
เฮ้ยพี่บียังรอดอยู่พี่บีเนี่ยวะพี่บีบอกว่าพี่บีเป็นคนเหรอ
อยากเป็นนายผลอยากเป็น
โอ้ย
อย่างนั้นเลย
โอ้ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอฟเจอเหรออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันมีคนเดินเข้ามา2-3 รอบแล้วมันไม่เห็นผมได้ไงวะ
เฮ้ยพี่เอฟอยู่ไหน
ไม่มีหรือเปล่า
เอ้าทำไมเห็นพี่เอฟตัวมุดอ่ะพี่บีมีอะไรจะสั่งเสียไหม
เฮ้ยขอดูก่อนพี่บีอยู่ไหนอะ
โอ้ โดนลุมล้อมว่ะ
ไอ้มิสเตอร์ดีมเดินเข้ามาแบบมุดเข้ามุดออก3 รอบมันยังไม่เห็นกูเลยอ่ะ
ขอดูหน่อย
ทีมไหนทีมไหน
ทุกคนเดินมาทุกคนอยู่นี่
เฮ้ย
ไอ้มิสเตอร์ดีมเดินเข้ามาบอกทุกคนตรงนี้มี bug ตรงนี้มี bug จะเข้าไปนะแม่งไม่เห็นกูได้ไงวะ
อ๋อจริงเหรอ อ๋อตรงนั้นเหรอ
ออกมากัน
เอาว่า
แลกกันดู
เฮ้ยอย่ายิง
ไหนอ่ะ
เฮ้ยจะตายแล้ว
สองเลขสอง
ไหนอ่ะ ที่ไหน
โก้
เหลือฟุกคนเดียวตรงไหนฮอตตรงไหนฮอต
ฟุกดักนี่ฟุกดักคนสุดท้าย
เฮ้ยหลังคาขึ้นไม่ได้
เฮ้ยหลังคา
กด
เอ้ย
มาก
เฮ้ยเอื้อโล่เอ้ย
สวย
ระเบิดแม่
เฮ้ยเก่งจังวะฮะดิมี่ฮะ
เอ้าเป็นคนหาอุตส่าห์เป็นบันได
เฮ้ย
อย่า มาแล้ว มาแล้วเฮีย
อุ้ยควันขโมงเลยควันขโมงเลย
เกิดตอนหน้า
เฮ้ยอุ่นว่ะ อุ่นว่ะ แถวนี้แหละ
โลนี่ก็น่าสนแฮะ
โลอะไร
โลเนี่ยน่าสนปะมาดู
impostor ปะ
ไม่
เอาวะเอาวะ
เนี่ยโลนี้นะคนน่า
ความรู้สึกครั้งนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรเนียน
กูถ่าไปปลาถูกเสียบย่าง ตากแห้งไว้อยู่โถ่เอ้ย
ใครอยู่รูนี้ป่ะเนี่ยไม่มีนะ
ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นนะ
โอ้
มันดังอู้อู้อู้แล้ว
ทางนี้เหรอ
เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เป๊ปฟี่บอย ตื่นตื่นตื่น
ว้าวอยู่บนหลังคาแล้ว
ตื่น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 
เฮ้ยเห็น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 
ตื่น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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เถอะ เฮ้ย map อะไรเนี่ย map กลางวันไม่ใช่เหรอ
ตื่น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 
เฮ้ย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 ไอ้ จะตายแล้วจะตายแล้วไอ้
ตายแม่น
คุณโดน
กลางคืนแต่กลางคืนเหรอทำไมมืดจัง
พักไหม
อ๋อไม่ได้เล่นละ